โอเคครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Google App for Education นะครับสำหรับคนที่ใช้ Google ในการทำงานต่างๆ ซึ่งช่วงนี้ก็คงจะมีการเขาเรียกว่าอะไร อบรมขยายผลของแต่ละที่ไปนะครับ แต่ทีนี้วันนี้ผมจะมีทริคเล็กๆนะครับสำหรับการตกแต่ง ฟอร์มให้มันดูแตกต่างจากคนอื่น จะว่าสวยก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตกแต่งไปแล้วผมก็ สวยแตกต่างกันเอางี้ดีกว่านะครับ โดยปกติแล้วเราเห็น ฟอร์มเนี่ยมันจะเปลี่ยนธีมตรงด้านข้างได้ใช่ไหมครับ มีตัวเลือกให้เปลี่ยนธีม แต่ว่าสำหรับวันนี้หลายคนก็ อาจจะไม่รู้นะครับ คือไม่กล้าคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีตรงที่เปลี่ยนธีมเนี่ยตรง เราเซตได้ทั้งเกือบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ผมหา ไอ้ตัวนั้นก่อน ผมก๊อปไว้เมื่อกี้นะครับ ก๊อปปี้ไว้นะครับสำเนาไว้เอาตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ตัวนี้ครับ แบบสอบถามกันไม่ใช่ เอาตัวนี้ครับ แบบสอบถาม Google Apps for Education เป็นแบบ จำลองมานะครับ เรื่องความสวยงาม ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ต้องเขาเรียกอะไร หลายท่านอ่ะไม่ซีเรียสแต่จริงๆแล้วผมก็ชอบแนวของ Google นะครับ ก็คือไม่ได้หรูหราอะไรมากนะครับ ขอให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ เมื่อเราออกแบบฟอร์มนะครับ ที่คลิกที่จะดูฟอร์มออนไลน์คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ดูฟอร์มออนไลน์ ก็จะเกิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่ง นะครับ ดูว่าฟอร์มที่ผมออกแบบนั้นหน้าตาเป็นยังไง ในส่วนตรงนี้ท่านที่ทราบแล้วว่ามันเปลี่ยนธีมได้ แต่ว่าของผมคือเปลี่ยนหัวเปลี่ยนพื้นหลังอะไรเองนะครับ ก็ ท่านที่ทราบแล้วก็ปิดเลยครับ <laughs> ไม่ต้องดูนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ทราบก็ดูแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวจบเดี๋ยวนี้แหละนะครับ ตรงนี้เป็นแบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ เห็นไหมครับไปย่อทำไมเนี่ย โอเคนะครับ ก็แบบง่ายๆเมาส์ไม่เป็นใจเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เมาส์เป็นไรเอ่ยนะครับ ก็ เรียบง่ายดี นะครับ ไม่มีอะไร ฟอร์มเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ฟอร์ม จะเปลี่ยนธีมก็คลิกตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกท่านทราบแล้วแหละนะครับ เนี่ย เปลี่ยนธีมทอทงโอเคนะ คลิกดู มันก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับเนี่ย เยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วของผมจะมาพูดวันนี้มันเราจะเปลี่ยนรูปเองอะเช่นห้องทดลองวิทยาศาสตร์คลิก ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยน ฟอร์มเราก็จะเปลี่ยนไป refresh ดูซิ refresh เห็นไหมครับ ฟอนต์ก็เปลี่ยน ฟอนต์สวยดีนะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษสวยดีนะครับ ตัวหนังสือสีตัวหนังสือก็เปลี่ยนไป ทีนี้ผม ได้นี้แล้วแต่ผมอยากคืนค่าไปก่อน คืนพื้นฐานธีมพื้นฐานโอเคกลับมาแล้ว แต่ผมต้องการใส่รูปบนหัวด้วยตัวเองไปตรงไหนครับ ไปตรงนี้ครับเนี่ยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแต่เราต้องมีรูปนะครับเตรียมรูปไว้หน่อยก็แล้วกัน ไปตรงนี้วันนี้เมาส์มีปัญหานิดหนึ่งนะครับเนี่ย กำหนดค่าตรงนี้ครับ ลองคลิกดูนะครับคลิกดู ชึบเห็นไหมครับ มีตัวเลือกแถบตัวเลือกมากมายที่เรา สามารถแก้ไขได้มีชื่อมีภาพส่วนหัวมีชื่อคำอธิบายคำถามข้อความช่วยเหลือตัวเลือก พื้นหลังแบบฟอร์มแล้วก็ด้านล่างนิดนึงพื้นหลังของหน้า พื้นหลังของแบบฟอร์มคือตัวนี้นะครับตัวนี้ พื้นหลังของหน้าน่าจะเป็นตัวนี้ ผมพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ อ้าวตัวแรกภาพส่วนหัว มีผมไปเลือกรูปภาพก่อน คือท่านต้องเขาเรียกอะไร เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ คือต้อง คำนวณหน่อยนะครับคำนวณหน่อยว่าภาพส่วนหัวที่มันจะมาใส่นั้นน่าจะเป็นยังไง อย่างผมจริงๆ Google มันจะมีตัว Google Chrome จะมีตัวเขาเรียกว่า Page Ruler นะครับตัวที่วัดพิกเซลของหน้าจอของเว็บที่เราเปิดวัดจุดต่างๆบนพิกเซลอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุยกันทีหลังเนาะนะครับจริงๆมันเป็นตัว add-on ของ Google Chrome เนี่ยมันก็เป็นคร่าวๆเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถ ไป สร้างงานใน Photoshop ซึ่ง เราจะกำหนดความกว้างคร่าวๆแบบนี้ได้เช่นตรงนี้ก็ 699 อย่างเงี้ยเราก็กว้างก็700สูงก็200อย่างเงี้ยก็จะเอารูปนั้นมาแปะมันจะลงตัวพอดีนะครับ อันนี้ปิดก่อนนะครับเป็นตัว add-on ที่อยู่ใน เขาเรียกอะไรในนั้นแหละใน Google Chrome เนี่ยนะถ้าท่านเปิด Google Chrome อยู่ ไปที่ เขาเรียกอะไร การตั้งค่านั่นแหละนะครับการตั้งค่าเนี่ยแป๊บหนึ่งเอาไหนๆก็นอกเรื่องแล้ว นะครับ ไม่นอกเรื่องหรอกครับคือตัวเดียวกันนะครับ ก็ไปที่ส่วนขยายแล้วก็ ไปค้นหาดูครับอยู่ด้านล่างครับรับส่วนขยายเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับจริงๆมันมีแคตตากรีที่เรา ดูได้นะครับมันมีเกมมีอะไรจริงๆมีประโยชน์มากนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเข้ามาดูนะครับเช่นของผมอาจจะมี ตัวนี้ครับที่ใส่ มีเช็คเมลแล้วก็มีดูดสีจากจุดต่างๆนะครับบางทีเราอยากให้สีบางอย่างมันกลมกลืนกันนะครับแล้วก็เก็บค่าสีนั้นไป ใส่ใน Photoshop นะครับว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันให้มันตรงกันนะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ ใช้ keyword เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เช่น ruler page ruler อย่างเงี้ยนะครับไม้บรรทัด ก็พิมพ์แล้ว enter อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้นอกเรื่องจากการทำฟอร์มนะครับ ก็ นอกเรื่องนิดหนึ่งมันก็จะมีโอ้เยอะแยะนะครับ หลายคนพัฒนาไว้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มใน Chrome เพื่อความสะดวกในการทำงานของเรา อันนี้ ไว้สอบถามทีหลังก็ หรือไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับ เพราะผมก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนั่นแหละนะครับ โอเคนะ ผมไปทำรูปมาแล้วแหละใน Photoshop ผมเลือกรูป เขาบอกมีรูปอยู่นะ มีรูปอื่นให้เลือกนะเขาบอกภาพอื่นให้เลือก ภาพวันเกิด มีภาพอื่นให้เลือกอยู่นะ วันเกิดเปลี่ยนไหม เนี่ยเขาทำมาเสร็จแล้วเด็กๆนะเด็กๆโทนเด็กๆ หรือว่า ไม่มีการศึกษาเนาะอื่นๆสิ อื่นๆแบบนี้ แต่เรา จะไปเลือกที่ รูปของเรา ผมจะใช้วิธีอัปโหลดครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีหลากหลายนะครับ อัปโหลด ผมไปเลือกภาพที่จะอัปโหลด ภาพผมเตรียมไว้แล้ว น่าจะเป็นของเขต ผมเอาของเขตมาตัวนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 ผม Open ปืนอัปโหลด คือการคำนวณทำงานอยู่ใน Photoshop ที่ให้งานมันตรงพอดีมันจะพอดีนะครับ แล้วมันจะเร็วด้วย ทำงานให้มันพอดี ทีนี้มันจะเห็นขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ ขอบตรงนี้ ว่างๆ เราก็ปรับคลิกตรงนี้ครับให้มันอยู่ตรงกลางก่อน แล้วคลิกพอดีกับความกว้าง เห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับ พอดีกับความกว้าง ดูการเปลี่ยนแปลง โอเคนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปรับภาพให้พอดี ต่อไปชื่อมีอะไรบ้าง ชื่อ อ๋อ มีให้เลือกฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ฟอนต์ มีฟอนต์อะไรบ้างที่เปลี่ยนได้ตอนนี้ ก็มีฟอนต์ อยู่พอสมควรนะครับ พอสมควร แต่ผมชอบฟอนต์ธรรมดานี้แหละนะครับ ชื่ออยู่ตรงไหน ชื่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวชื่อนี่จะอยู่ตรงนี้ เอางี้ดีกว่า ผมไม่เน้นทำให้สวยนะ ผมทำให้เห็นว่ามันเป็นยังไงดีกว่า ผมเอาโบรเลียนะครับ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ แล้วตัวหนานิดนึง ยังเล็กไปยังเล็กไป เอาตัว โอ้ใหญ่พิเศษแล้ว เนี่ยใหญ่พิเศษแล้วนะ แล้วผมก็เอาสี น้ำตาล เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ ชื่อ ต่อไปมันอยู่ตรงกลางด้วย เดี๋ยวค่อยไปตัดตรงนี้ Google Apps for Education จริงๆมัน Enter ไม่ได้นะครับ ต้องลองผิดลองถูกนะ ไม่มีอะไรผิดนะครับคำอธิบายอยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ เนี่ย ก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนได้ทั้งหมด ต่อไปคำถามก็พวกตรงนี้นะครับ เนี่ย ชื่อโรงเรียน ตำแหน่งอะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสิ อันนี้ถือว่าเป็นการลองนะครับ ลอง โอเค เปลี่ยนแล้ว เห็นไหมคำถามจะเป็นสีน้ำเงิน ต่อไปข้อความช่วยเหลือก็คือตรงด้านล่างคำถามนั่นแหละครับ ที่เป็นแบบเนี้ย ผมเปลี่ยนสีให้ตัดรุนแรงนะ เพื่อให้ครูมองเห็นนะครับ เอาสีน้ำเงินก็ชมพู โอเค นะครับ เห็นข้อความช่วยเหลือแล้ว ต่อไปตัวเลือก เราก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน Font ได้ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้ เปลี่ยนอะไรได้อีก ตัวเลือกพื้นหลังของ Form พื้นหลังของ Form คือตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย ผมลองเปลี่ยนดูนะ ผมมีรูปอยู่ พื้นหลังของ Form คลิกแล้วเลื่อนลงนิดนึง เปลี่ยนรูปภาพ พื้นหลัง Form เขาไม่ให้ใส่รูป เขาไม่ให้ใส่รูป ผมเอาสีนี่สิ โอ้ เอาไหนธรรมดา โอเค เปลี่ยนให้มันตัดเบาๆ พอเบาๆ เปลี่ยนยัง เปลี่ยนแล้วมั้ง <laughs> แล้วก็สีของขอบ ขอบเอาสีอะไรลองเปลี่ยนดูสิ ขอบ โอ้ มีขอบด้วย ถ้าผมเอาสีขาวล่ะ ขอบจะเป็นยังไง ขาวสิ ไม่ยอมขาว โอเค สีนี้ละ ต่อไปเปลี่ยนพื้นหลังของหน้า เปลี่ยนรูปภาพ ผมไปเอาเลือกภาพที่จะอัปโหลด ผมก็ไปเลือกภาพมาสิ ภาพไหนดีเนาะ ภาพไหนดีนะ พื้นหลังของหน้า Google Form แบบตัวนี้ โอเค เปลี่ยนดูนะ ไฟล์พวกนี้ ต้นแบบพวกนี้ ถ้าคุณครูจะเอาไปวัดขนาด เดี๋ยวผมอัพให้ตรง เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับ เผื่อคุณครูจะภาพนี้แล้วไปเปลี่ยนเป็นภาพ หรือจะเอาตามนี้เลยก็ได้ ภาพพื้นหลังแบบนี้ก็ได้ มันเป็นแบบนี้มันต่อกัน ผมเอาคำว่าแยกภาพเป็นชิ้นส่วนออก แล้วปรับให้อยู่ตรงกลาง แล้วผมไปดูที่แท็บก่อน refresh มันเป็นแบบนี้ครับพอเราส่งฟอร์มไปถ้าคนเขาเปิด แบบไม่ฝังฟอร์มนะครับก็จะเห็นพื้นหลังอยู่นะครับก็คือ ถ้าฝังเนี่ยมันจะเห็นแต่ตรงนี้นิดๆนะครับรูปไม้ดอกไม้ที่เลื้อยอยู่ด้านหลังเนี่ยจะมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกครับก็ เปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเปลี่ยนรูปภาพได้นะอันนี้ก็ถามว่าต้องเซฟไหม ไม่ต้องเซฟครับ ก็ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับ การแก้ไขคำถามต่อได้เลยนะครับแก้ไขคำถาม มันก็จะมองไม่เห็นแต่ว่ามันยังอยู่นะครับมันยังเป็นรูปแบบนี้แหละนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนกลับคืนก็ไปคลิกเปลี่ยนธีมแล้วก็ กลับไปที่ธีมเริ่มต้น นี่แล้วก็ กลับเลือกอันอื่นหรือว่า มาคลิกตรงคำว่าพื้นฐานตรงนี้ โอเคไหมครับ นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเดิมก็มาที่กำหนดค่าครับ จริงๆน่าจะเซฟได้นะมองหาที่เซฟอยู่ว่าเผื่อเซฟเป็น สาธารณะอะไรเงี้ย คุณครูก็ดูว่าเนี่ย ตรงเนี้ยมัน พอมันเลยไปแล้วมันก็เลยไปใช่ไหม เนี่ยตรงพื้นหลังเนี่ย ครูสังเกตดูนะ พื้นหลังขาวนะครับแล้วผมก็ เอาใหม่ไปที่พื้นหลังของหน้า คลิกตรง ไม่ใช่รูปภาพไม่เปลี่ยนรูปภาพโทษ คลิกตรงนี้ครับคลิกตรงนี้ถังสีเนี่ยนะครับ ผมก็เลือกเป็นสีขาว อ๋อทำไมเปลี่ยนเป็นสีดำสีขาว เลือกที่นี่ดีกว่า เห็นไหมครับมันจะไร้รอยต่อ <laughs> ไร้รอยต่อเพราะว่าอันเก่านี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยขาว นี่ออกเป็นสีเขาเรียกสีอะไรสีอะไรไม่ใช่สีขาวนั่นแหละครับก็ refresh ดู โอเคขาวแล้วนะเอาแต่หัวนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าท่านใดเครียดกับการ อยากแต่งเติมให้ แบบฟอร์มของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างจากของคนอื่นก็เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนหารูปภาพมาเปลี่ยนขนาดประมาณ700คูณ200พิกเซลนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการเปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยนธีมของฟอร์มนะครับกลับไปแก้ไขคำถามพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ